แบ่งนะครับ เจ้าด่างตัวนี้หกเดือน สามใบแดง เป็นเชิง เชิงไทย เห็นตีกับแม่ไก่ เชิงไทยเลี้ยวบน กัดบ้างนิดหน่อย เผื่อใครชอบสไตล์นี้ เจ้าด่าง คู่มันยังยังไม่เห็นยังยังไม่สู้ ตัวนี้สู้เตะกับตัวเมียเห็นแล้ว สามใบแดงเบาๆ เป็นเชิงไทย เลี้ยวบน กัดบ้างนิดหน่อย แต่จะเน้นหาหัว เบาๆครับ สามใบแดง